สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยทั่วไปมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค อืม พูดอะไรนะ อ๋อ เสาร์อาทิตย์วันที่ เท่าไหร่เนี่ยแหละ <laughs> สักที่หนึ่งอืม วันนี้เท่าไหร่นะห้า หก เจ็ด วันที่เก้าแล้วก็สิบมีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวใครก็สามารถจองคิวทางพี่น้ำปันได้เลย แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์นี้ โอเคไหม อืม มา มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์เนี่ยที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง Ace of Pentacles แปดเหรียญ Six of Wands หกไม้เท้า Ten of Cups สิบถ้วย Ace of Cups หนึ่งถ้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ โอเค <coughs> สำหรับชาวธาตุดินนะคะ เอ่อ ช่วงที่ผ่านมามันเหมือน เหมือนตัวเรายังมีความแบบ จะบอกไงดี เหมือนยังคงอยู่ ยังอยู่ที่เดิม ยังรู้สึกเหมือนเดิม กับความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกอะไรว่า เหมือนอยากที่จะทำให้มันสำเร็จอะ คือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า แสดงออก หรือต้องให้ใครรับรู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรยังไง แต่จิตใจเบื้องลึกอะไรของคุณมันมีความซ่อนของการที่ อยากจะทำความรักความสัมพันธ์ให้สำเร็จ อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาดีกลับมามีความสุขอะไรกันเหมือนเดิม เป็นฟีลนึกถึง ด้วยความด้วยความแบบ เหมือนแบบอดทนบางอย่างแบบ ไม่เป็นไรแบบละเอียดละออขอแค่แบบ ขอให้คนคนนั้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือคือเหมือนเป็นฟีลประมาณว่า แปดเหรียญเนี่ยเหมือนเหมือนเรา ตัวเราเองไม่ใช่คนที่ใจร้อนหรืออยากจะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจแต่เรารู้สึกว่าโอเคเรามีเป้าหมายที่ว่าเราก็อยากทำให้ความสัมพันธ์มันดีนะแต่แต่ถ้ามันจะไม่ใช่จังหวะที่จะจะต้องทำอะไรเลยเขา เขาก็รอ รอเพื่อให้มันสำเร็จรอให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้กลับมาดีค่ะ รอให้แบบว่า ความรัก โอเคอะคือ ธาตุดินคุณดูเหมือนแบบว่า คุณดูเหมือนคุณกำกำลังกำลังรอและกำลังนึกถึงอะไรใครด้วยความอดทน เพื่อให้อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสำเร็จคือคุณเลยใช้ความนิ่งความอดทนเนี้ยแหละ จะบอกไงดีวะ มันเป็น feel เนี้ย คือคืออ่ะโอเค คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย ในการแสดงออก แต่ในจิตของคุณลึกๆก็คือการที่แบบว่าไม่เป็นไร ถ้าแบบตอนนี้มันไม่โอเค ฉันจะอดทนรอจนกว่าความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมาโอเคอะไรสักอย่าง เพราะฉันยังรักอยู่ ฉันยังฉันยังรู้สึกอยู่ ฉันจะไม่กระเตื้องหรือสะกิดหรือทำอะไรให้แม่งดูเละเทะไป แต่แบบไม่เป็นไร ฉันฉันอดทนรอได้เพื่อเพื่อให้มันได้กลับมาดีกันเหมือนเดิม หรือเพื่อเพื่อความสัมพันธ์นี้มันมัน happy มันอะไรสักอย่างคุณเนี่ย คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์นึกถึงช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร เชดโด Three of Swords สามดาบ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า Queen of Swords ราชินีถือดาบ Ace of Cups แปดถ้วย Nine of Wands เก้าไม้เท้า อือหือ อือหือ นี่มันดูคนละ คนละอารมณ์เลยนะคะ คือธาตุดินก็ดูเว้าวอน ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวใดๆ เพื่อให้ได้อย่างที่ต้องการ อีกฝั่งหนึ่งที่ชาวธาตุดินนึกถึง เขาก็เจ็บหัวนมมากๆเลย คือเหมือนแบบอะออกมาจากความสัมพันธ์แบบมันก็ไม่โอเคแบบมันก็แปดถ้วยก็แบบ เอ้ยไม่อยากยุ่งอะ ฉันเหนื่อยฉันเสียใจแบบ ทำไมอะไรอย่างนี้สักอย่างอะ เป็น feel แบบปกปิดดูแบบโอ้โหกำแพงสูงแบบออกมาแบบเชิดเชิดแบบอารมณ์แบบเกรี้ยวกราดแบบ หัวร้อนคือคือจะรู้สึกว่า คนที่ชาวธาตุดินนึกถึงตอนนี้คือ ก็พร้อมไฟมากนะคือแบบว่า ออกมาออกมาจากความสัมพันธ์ในแง่ของความคุกรุ่นความไม่ได้ดั่งใจเพราะเขาเสียใจอะไรบางอย่างกับกับพฤติกรรมอะไรที่เขารู้สึกแบบว่า อาจจะเขาอาจจะ รับอะไรบางอย่างว่าเอ้ยคุณไม่น่าไว้ใจหรือเปล่าทำไมเขาดูปิดกั้นคุณขนาดนั้นทำไมเขาถึงต้องหูแบบว่าตาขวางหรือขึงขังอะไรกับคุณขนาดนั้นการที่เขาออกมาเขามองความสัมพันธ์ที่มีกับคุณก่อนหน้านี้แม่งไม่ได้ดูแบบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเขา happy อ่ะอืม ต้องมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ ไปจึกนมเขาไปจึกใจเขาแล้วทำให้เขาต้องกรีดร้องแล้วเป็นควีนถือดาบ แปลงร่างได้ขนาดนี้เราไม่ไว้ใจอะไรคุณเลยอ่ะแต่คุณก็รู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรฉันก็จะอดทนฉันจะอยู่นิ่งๆเพื่อให้เธอรับรู้ว่า <laughs> ฉันมั่นคงมั่นคงอะไรก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำให้มั่นคงหรือเปล่าหรือยังไง ไปทำอีท่าไหนมา ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ การกระตือรือร้นหรือการกระทำอะไรบางอย่างทำให้เขาเจ็บปวดจังเลย และ และ แล้วเขาเกรี้ยวกราดขนาดนี้คือแสดงว่า คุณน่าจะไปตัดความเชื่อมั่นหรือว่า เขาไม่ไว้ใจว่าคุณจะโฟกัสที่เขาคนเดียว หรือแบบ สานความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว แล้วมันจะแฮปปี้ขนาดนั้น เขาดูแบบไม่ไม่ไม่ได้สนใจความรักที่แบบว่ามีอยู่แค่นั้น แล้วก็แบบว่า มีแค่นั้นรู้สึกทำร้ายกูอีกอะ ไม่มีทางไว้ใจหรอกระแวงใช่ไหมในตอนเนี้ยอืม ไหนดูสิ ไอ้หน้าเราเว้าวอนนั่งนิ่งเลยแบบขอเพียงแค่เธอกลับมาแบบ ฉันรักเธออะไร ไม่กล้าทำอะไรเพราะอะไรรู้ตัวหรือเปล่าว่าเออทำอะไรไปตอนนี้เขาก็เขาก็กันเหรอหรือยังไงดูสิ สถานการณ์ความรักของชาวราศีมังกรประสบการณ์ในช่วงของเดือนมีนาคมหกเจ็ดเป็นไงมา <coughs> Page of Swords เด็กถือดาบ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้า The Judgment The Wheel of Fortune Seven of Swords เจ็ดดาบ ธาตุดินคุณก็จะยังเอาเขาอยู่แหละค่ะ คือมันเหมือนแบบว่าใจเราก็ยังแบบว่าต้องการเขา แต่ว่าช่วงของเดือนมีนาเนี่ยมันเหมือนแบบ บางทีตัวเราเองอาจจะเป็นช่วงของการซุ่มดูลาดเลาหรือ หรือพยายามสืบหรือพยายามส่องดูเขาอยู่ว่า อ่าเขาอยู่ในภาวะอารมณ์ไหนนะของคนที่คุณนึกถึง เพราะว่าจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยอยากที่จะกลับไปเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า มันก็ต้องดูฤกษ์ดูชัยดูจังหวะจากคนในการที่จะ <coughs> กระทำอะไรสักอย่างเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการให้เขารับรู้ว่าเฮ้ยฉันยังต้องการเธอนะ แสดงว่าคือที่ผ่านมามันเหมือนเรานิ่งจนมาระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วช่วงของเดือนมีนาเราเริ่มมีความคิดที่ว่า จะเริ่มทำแล้วนะ มีการวางแผน ในการเข้าหา คือแบบอาจจะก็ดูเขาว่าเอออันนี้เขายังไง แล้วก็แบบว่าเหมือนมันมีการตัดสินใจขึ้นแล้วว่าโอเค หลังจากที่ซุ่มๆดูกันมานิ่งๆอะไรกันมา ฉันตัดสินใจแล้วนะว่าฉันจะกลับไป ก็แสดงว่าบางทีชาวธาตุดินเองเนี่ย คุณจะมีการกระเตื้องอะไรที่มากขึ้น หลังจากที่คุณอะดูคนคนนี้มาอยู่หรือให้เวลาเขาแบบว่าให้เขาใจเย็นๆร่มๆอะไรกับเรา แล้วเราก็จะหาวิธีในการที่จะเข้าหาเขา อืม เพื่อทำให้เขารับรู้ว่า เออ ฉันแบบ ฉันก็รู้สึกกับเธออยู่นะแบบ เฮ้ย แบบให้เวลาแล้วไง แบบหายงอนยัง แบบ เออ เจ็บน้อยลงไหม โอเคขึ้นป้าแบบ <laughs> แต่ก็รู้เรื่อง คนที่จะได้ดินมังกรประสบการณ์นึกถึงในช่วงของเดือนมีนาคมหกเจ็ดสถานการณ์ความรักของเราเป็นไงมา Six of Wands หกไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า Five of Swords ห้าดาบ Ace of Wands แปดไม้เท้า แล้วก็ The Moon คืออย่างนี้นะคะ ไอ้สักแค่รู้สึกว่า ไอ อารมณ์ อารมณ์โกรธเกรี้ยวเสียใจมันมันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ในเรื่องของความรู้สึกอะมันก็แบบ มันก็ยังมีความต้องการกันอยู่แหละ คือคือถ้าแบบก่อนหน้านี้โอเคเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ขึงขัง รู้สึกว่า เออ กูจะไม่คุยกับมึงแล้ว คือคนอย่างมึงนี่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยาก มันทำให้ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยหรืออะไรต่างๆ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีการออกมาอะไรเงี้ย แต่สมองว่าตัวเขาเองก็ เขาอาจจะโกรธหรือดูใจแข็งหรืออะไรต่างๆ เหมือนจะเด็ดขาด แต่เขาก็คิดถึงคุณนะรู้ปะ เพราะเขาก็รู้สึกกับคุณ ช่วงของเดือนมีนาเนี่ย แปดไม้เท้ามาเนี่ย ก็แสดงว่ามันต้องเกิดการกระทำหรือว่าการติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างจากคนที่มันมีการแบบห่างเหินกันไปหลังจากที่รู้สึกว่าปัญหาเยอะแม่งก็ออกมาจากความสัมพันธ์ซะเลย แต่แบบด้วยความคิดถึง มันก็จะมีการกระเตื้องหรือมีการที่จะพูดคุยอะไรกัน เพราะแบบ เพื่อเพื่อแบบรับรู้ถึงชัยชนะหรือว่าเขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันเหมือนแบบ เอาดีๆป่ะ พูดง่ายนะ มันเหมือนแบบว่าเดือนมีนาบางทีชาวธาตุดินนะคุณกำลังจะเข้าหาอะไรตัวคนคนนี้ใหม่ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า <sighs> จากที่หายหายไปเนี่ยกูก็คิดถึงเขาแหละแต่แบบ <laughs> ออกมาแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเขากลับมาคุยก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขากลับมาแล้วกูกำลังคิดถึงเขาอะไรเงี้ย คือมันมันจะได้มีการแบบพูดคุยอะไรกันนะ แต่คือจากแค่รู้สึกว่า อย่ามองในแง่ที่แบบว่า อ๋อ มึงคิดอย่างนี้เหรอ มึงแบบมึงก็รอให้กูคุยอะไรกับมึงก่อนใช่ปะ แล้วมึงก็จะรู้สึกว่าแบบชนะใช่ไหม คือ อย่าคิดอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องมาสานความสัมพันธ์หรอกค่ะ ไม่ต้องมามีความรักอะไรกันหรอกค่ะ มันเหมือนแบบมันเหนื่อย คือจะต้องเอาชนะอะไรกันให้ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วความรู้สึกคืออะไร บางทีต้องนึกก่อนว่าการที่เราจะเข้าหาอะไรเขาก่อนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เสียศักดิ์ศรีหรือว่าก็เรียกอะไรวะ เหมือนแบบเป็นเรื่องที่น่าอายเลยอะค่ะ เพราะเราต้องรู้ก่อนว่า ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วเขาเสียใจ แล้วเขาความสัมพันธ์ที่ออกมาเกิดจากอะไร ต้องดูสาเหตุจริงๆก่อนนะ เออ ถึงจะมาแบบนู่นนี่นั่น อย่ามาแบบว่า เฮ้ย ไม่กล้าเลยแบบ อายจัง เฮ้ย จะเข้าหาเขาแล้วถ้าเขาไม่คุยกู ก็ต้องถามความรู้สึกว่ารู้สึกกันหรือเปล่า ก็ถ้าจะเอาเขามันก็มันก็ต้องแน่หน่อยอ่ะ คือมันก็มันก็ต้องยอมรับอ่ะ มันก็ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ อืม แต่รับรู้ไว้เลยว่าสถานการณ์ที่คุณจะเผชิญหน้าอะไรกับคนคนนี้ก่อน มันไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไร เพราะเขาก็มีใจให้คุณ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่มันแบบ <laughs> มันก็ไม่ได้แบบว่า ผิดหวังอะไรนี่ มันก็ต้องลองว่าเขาก็ดูมีความแบบรู้สึกคิดถึงคุณแต่เออโอเค The Moon อ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจหรอกว่าการเข้าหาอะไรกับคุณเนี่ยมัน มันจะเป็นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ่ะ ก็เลยทำให้ฉันเจ็บอ่ะแล้วเธอจะไหมจะแบบให้อภัยอะไรเธอง่ายๆแต่มันไม่ใช่เรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแกเข้ามาหาฉันเนี่ย แกต้องการจะมาขยี้หัวใจฉันอีกอะแกจะมาทำร้ายแกจะมารู้สึกแบบว่าเหมือนเอาฉันไปแล้วก็มาทำร้ายฉันอีกหรือเปล่าบางทีก็ต้องมีการพิสูจน์การกระทำอะไรสักนิดนึงนะถ้าจะกลับไปเนี่ยแล้วก็ต้องแน่นอนนิดนึงนะอืม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำอ่ะ อืม พ่อบอกแนะนำอะไรชาวธาตุดินมังกรประสบกัน Six of Cups หกถ้วย Seven of Cups เจ็ดถ้วย Judgment Goodbye True Love Unconditional Love Yes Unlikely Don't stop มันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่ โอ้ย ตรงจิตตรงใจแบบถูกจริตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ เพราะว่า บางทีความสัมพันธ์ของคุณเขาต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันรักกันแบบมีเงื่อนไขอะ คือถ้าต่างฝ่ายต่างแบบมีจุดยืนหรือว่ามีข้อกำหนดหรือแบบตั้ง ตั้งโจทย์ ตั้งอะไรต่างๆไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันก็ยากที่จะไปต่อนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ก็ออกมาแล้วเพราะอะไรมันมันก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันดูไม่น่าเป็นไปได้เลยอะไรต่างๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้สรุปมันเป็นความจริงไหมหรือมันยังมันสมควรที่จะโอเคไหมหรือแบบว่าเออกลับมาดีอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งไพ่ก็บอกว่า จากจากการที่เราอะโอเคอาจอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์หรือมันมีการออกมาจากความสัมพันธ์อะไรกันแล้วเนี่ย ถามว่าความสัมพันธ์มันสามารถกลับกลับมาคุยอะไรกันได้ไหม มันมีโอกาสที่กลับมาคุยกันได้หรือคุณก็สามารถกลับไปคุยอะไรกับเขาได้ เพราะว่ามันเขาเรียกอะไรนะไพ่บอกว่าอย่าหยุดนั่นแปลว่าจริงๆคุณกับเขาอะเออมันมัน มันเป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขกันค่ะคือต่อให้มันอาจจะทำอะไรที่ไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่มันรู้สึกกันอะมันก็สามารถรักกันได้นะอาจจะมองมันเป็นไปไม่ได้มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพวกความสัมพันธ์มันฝันไปหรือว่าเฮ้ยเราไม่มั่นใจว่ามันคือรักแท้หรือเปล่า จริงๆมันก็คือรักแท้แหละถ้าคุณจะคิดดีๆเพราะว่าความความรักแท้เนี่ย มันไม่ต้องการอะไรที่แบบว่าแลกเปลี่ยนนะคะ อืม ถ้าจะเอากันนะนะ <laughs> หมายถึงว่า ถ้ายังรู้สึกกันเออถ้ายังแบบว่าเอออยากไปต่อความสัมพันธ์อ่ะ มันก็ต้อง มันก็ต้องเสียสละมันก็ต้องแลกเปลี่ยนมันก็ต้องเขาเรียกอะไรวะมันไม่ใช่ว่า เราอืมถ้าคุณมองในแง่ที่ว่า คาดหวังว่าความสัมพันธ์อย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ให้มันร้อยมึงมึงต้องให้กูร้อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์นะที่มันจะไปกันได้เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่า บางทีเนี่ย รู้สึกกันยังไงก่อนแบบว่าเออมันคือรักแท้อะไรให้แก่กันจริงๆใช่ไหมและยังไงสรุปใจมันมันได้กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมก็ต้องลองดู บอกเลยความรักความสัมพันธ์นี่แม่งยิ่งกว่าแบบ ยิ่งกว่าซื้อหวยแล้วไม่ถูกยิ่งกว่า กว่าจะเจออะไรที่มันดีที่มันคลิกมันก็ไม่ใช่ง่ายแต่บางทีความสัมพันธ์ บางทีมันก็แปลกคือมันดูรู้สึกกันนะต่อให้ความสัมพันธ์แม่งจะดูวุ่นวายหรือว่าเออมันดูไม่ได้ดังใจแต่แม่งก็ดูจะเอาอะอืม มันก็ต้องลองอะค่ะมันก็ต้องลองแต่ก็ดูแล้วว่าถ้ากลับมาคุยกันหรือว่าเปิดโอกาสอะไรในความสัมพันธ์อะมันก็โอเคนะเพราะว่า อืม ความรู้สึกที่มีอะมันมีอยู่ไงอืมประเด็นอะ รู้ความจากเขาถึงคุณดิ ฉันเอาคุณจากหัวอ่ะพูดมั่วแล้วฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย ฉันมีเป็นพันสิ่งที่จะพูดกับคุณแต่มีเป็นพันในผลที่จะไม่พูดมัน สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการที่เดินจากคุณไปทั้งที่ยังรักคุณอยู่ ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะ คุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลย ก็แสดงว่ามันอาจจะเกิดจากการที่คนที่ชาวธาตุดินนึกถึงเนี่ย เขาอาจจะเจ็บปวดอะไรบางอย่างแล้วเขาเลือกที่จะตัดออกมาเลย เพราะตอนนั้นเขาเจ็บ แต่เขาลืมคิดไปว่าการที่เขาเดินออกมาเออเจ็บ เจ็บแต่ก็เออกูก็รักอยู่นี่ไง กูเสียใจแต่กูก็รักเขาแต่ก็ออกมาแล้วไงอะไรยังไงอะไรคือ ก็คนมันเสียใจอยู่ทำไมใช่ปะล่ะ แต่ก็ความรู้สึกมันก็มีไงเขาก็บอกว่าเออเขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะเอาจริงๆออกมาเขาตัวก็จะออกมาการติดต่อสื่อสารอาจจะไม่มีอะไรต่างๆแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยขนาดหรอกเขามีพันสิ่งที่จะพูดกับคุณแต่ก็มีพันในผลที่จะไม่พูดมัน หลายอย่างอะนะ มันคับแค้นจิตใจไงมันมีความฝังมีความแบบหลายเรื่องให้กูพูดปะละหรือยังไงอ่ะบางทีก็แบบอาจจะมีอะไรในใจเยอะ น่า น่าจะอึดอัด <laughs> น่าจะเป็นคนที่มีอะไรในใจเยอะกว่าความรู้สึกอะไรในแง่นี้ ก็มีพันสิ่งที่จะพูดกับคุณนะแต่ก็มีพันในผลที่เออก็ไม่พูดดีกว่า พูดแม่งสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นพูดแม่งเดี๋ยวก็ชวนทะเลาะพูดแม่งเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้เข้าใจอะไรกูเลยแล้วก็แบบว่าอ่ะเดี๋ยวก็หาว่ากูงี่เง่าเดี๋ยวก็หาว่ากูแบบไม่มีเหตุผลนู่นนี่นั่น บอกเลยนะความรักของคู่คุณอะแม่งคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเพราะฉะนั้น อีความแบบเข้าใจอ่ะไม่ค่อยมีหรอกแต่มันจะแบบว่าเบสของมันคือความรักไงเออ เราก็บอกว่าสิ่งที่เศร้าที่สุดที่การที่เออยังปุยแล้วสิ่งที่เศร้าที่สุดที่เขาเคยทำคือการที่เดินจากคุณไปทั้งที่ยังรักคุณอยู่เห็นไหมก็อย่างที่บอก โกรธโมโหตัดชึบมึงทำให้กูเสียใจกูไม่คุยกับมึงแล้วกูจะกันมึงนู่นนี่นั่น แต่เขาออกไปทั้งที่เขายังรักคุณนะ มันน่าสงสารไหมล่ะหรือยังไงแต่เขาก็หยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะรู้ปะเนี่ยเห็นไหม เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ เจ็บแค่ไหนยังรู้สึก แต่มึงทำกูเสียใจไงแล้วกูจะอยู่เพื่ออะไรแบบ ไอ้มึงทำร้ายก็อะไร แล้วความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็บอกว่าคุณแค่หายไปจากการมองเห็นแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำของเลยเห็นปะ รัก รักคุณอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น ธาตุดินถ้าคุณจะมีการ ตะดิดติดหรือแบบอ่ะ จะมีการกระพือปีกทำอะไรสักอย่างกับ ตัวฝั่งที่คนที่คุณนึกถึงเนี่ยกรุณานะ ทำด้วยใจนะทำด้วยความแบบตั้งมั่นนิดนึงทำด้วยความแบบตั้งใจในการที่จะแบบว่า อยากได้เขากลับไปอะ อะไรที่มันแบบ เออ ขอโทษได้ก็ขอโทษเนาะมันไม่ได้เสียตังค์แต่ว่า ขอโทษจากใจหรือแบบทำอะไรที่มันไม่โอเคหรือว่าถ้าจะคุยอะไรกันดีๆก็อืม คือจะเชื่อว่าทุกคนจะรู้ว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันจะรับรู้ได้ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนตั้งใจอันไหนไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากได้สิ่งที่ดีก็ทำ อะไรที่มันดีๆออกไปโอเค ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุดินมังกรประสบกัน เออธาตุดินมังกรประสบกันมาราศีเมษเนปจูนเมถุนเจมีไนน์ <laughs> เนปจูนมีนเจมีไนน์เมถุนโอเค พลูโตพิจิกมังกรประสบการณ์มีนเมษเมถุนพิจิกโอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะไงฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกระถุยกดกระดิ่งกิ้งของเป็นกำลังใจสัตว์ด้วย ใครที่สู้ๆมาตั้งให้สายสักขอบคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย